สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี FC ช่องราตรีภูมิชัยนะคะ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง สวัสดี FC จ้า พี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินผลไม้ เขาเรียกอะไรนะพี่น้อง ลูกพลับ ลูกพลับพี่น้อง เห็นบ่ ลูกพลับ ผลไม้ค่ะ ผลไม้ พุ่นแล้ว พุ่นแล้วพี่น้อง จะเบิ่ง นี่ น่ากินบ่พี่น้อง มาอัปเดตนำพี่น้องเรื่องหน้านี่แหละพี่น้อง ข้อยไปซื้อยาเป็นตลับ 150 บาทแหมพี่น้อง ตอนนี้ข้อยใช้พวกเซรั่ม พวกเซรั่ม พวกเกี่ยวกับหน้า ลบริ้วรอยพี่น้อง เห็นบ่ เป็นเส้น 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 เริ่มหายแล้วพี่น้อง เห็นบ่ มึงเจ้าเบิ่งริ้วรอยนี่ เริ่มหายละ เริ่ม เบิ่งพี่น้องเจ้า สิวอิหยังคือมาเกิดแบบนี้ โอ้ย บ่มัก บ่มักพี่น้อง นี่พี่น้องเริ่มมีฝ้า ใส่เซรั่ม ใส่ไอ้อิหยังอะ แนวไอ้ แบบเป็นคล้ายๆว่า เป็นฝ้า ฝ้าแดดไหมพี่น้อง เนี่ย เป็นฝ้าแดด อันนี้ก็ใส่ขีบ ยามาแต้มขี้แมงวัน แล้วมาเป็นแผลเป็นให้ข้อยเลยแหม เจ้าว่า ซั่วคัก ว่าเจ้าของซั่วอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้อิหยังเด้พี่น้อง อันนี้หน้าสดอยู่ แต่ปากนี่เพิ่งทาลิปบางหันเนี่ย ตอนนี้ในหน้านี่คือเป็นหน้าสดเด้พี่น้อง ปากนี่เพิ่งทาลิปสติกบางหัน อิหยังอะ ได้ส่งข้อความมาหยังล่ะเนาะบัดนี้ อ๋อ ทำงานนำ กินผลไม้กันพี่น้อง กินลูกพลับนี่ล่ะ ที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะ มาเด้อจ้า กินไปคุยไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินข้าวหลายก็อ้วนเด้พี่น้อง อ้วน อยู่ห้องข้อยนี่พี่น้องมันมีห้องหลาย มันเป็นห้องแถว เป็นห้องแถวเป็นสี่ชั้น ข้อยมาเช่าอยู่ ข้อยกะว่าข้อยสิได้กลับบ้านพี่น้อง คิดว่าเป็นเดือน ข้อยสิกลับไปอยู่บ้านน่ะพี่น้อง กลับไปอยู่ ไปกักตัวอยู่บ้านเอา อยู่สระแก้ว บ้านข้อยอยู่สระแก้ว ไปกักตัวอยู่บ้านเอา คิดฮอดลูกนะพี่น้อง อยู่นี่เขาก็เลิกจ้างแล้ว เขาเลิกจ้างแล้ว เศรษฐกิจแบบเนี้ย ฝากพี่น้องเป็นแรงใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ก็อยากผ่าน พี่น้องก็900 กว่าผู้ติดตามแล้วเนาะ ก็ติดตามก็เข้ามาเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้าเด้อ บ่แม่นว่าติดตามกันไป เฮาไปเต็มร้อย เขาบ่สนใจเฮาเลยแหมพี่น้อง <laughs> พี่น้องทางใดที่เป็นเพื่อนทางยูทูบเนาะ เป็นเพื่อนกันอยู่ ก็ซอยเข้ามาเบิ่งช่องราตรีแหน่เด้อจ้า ซอยเข้ามาเบิ่งคอมเมนต์ให้กดไลค์ให้นำแหน่ ซอยคอมเมนต์ ซอยคอมเมนต์ ซอยกดไลค์กันแหน่เนาะพี่น้อง ราตรีก็ไปทุกหม่องแหละ เบิ่งไปก็เบิ่ง เบิ่งไป ราตรีก็เบิ่ง เบิ่งทุกคลิปนั่นแหละ ทุกคนนั่นแหละ แต่บ่ฮู้ว่า ราตรีก็มีงานเฮ็ดคือกันล่ะเนาะ บางเทื่อมันก็เบิ่งได้ยังบ่ถึงเวลาอันนั้น ปองก็ไปเฮ็ดงานแล้ว มื้ออื่น ตอนนี้ตกงานแล้วเด้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานแล้ว เขาบ่ให้เฮ็ดงานแล้ว คลิปนี้ออกไปนี่คือเขาบ่ได้เฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดแต่ออนไลน์ งานโรงแรมก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว เขาบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ตกงานแล้ว เฮ็ดแต่คลิป มื้ออื่นว่าสิไปไลฟ์สดอยู่ร้านส้มตำ อยู่หม่องเก่า พี่น้อง ผู้ใดอยากเจอช่องราตรี ไปเจอกันอยู่ซอยน้ำแข็งเด้อ ซอยน้ำแข็ง พัทยาใต้ ไปโลด บ่ว่าหมู่ฮักเพื่อนเก่า บ่ว่าหมู่ทางใดก็ตาม ปองถือว่าปองเอาปัจจุบันเป็นที่ตั้ง บ่ได้เอาอดีตเป็นที่ตั้งเด้พี่น้อง ทักทายเข้ามาหากันได้พี่น้อง ปองถือว่า FC ปองถือว่าเราเป็น FC กันติดตามกัน เนาะ เข้ามาเบิ่งให้ปองนี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มีลูกพลับหวานๆพี่น้อง หังว่าอยากลดความอ้วนแต่มากินของหวาน ซื้อมาแล้วพี่น้อง ได้ไอ้ สี่ลูก สี่ลูก 50 บาท มื้อคืนกินไปแล้วลูกหนึ่ง อันนี้สองลูก อันนี้ลูกที่สาม สี่ลูก สี่ลูก 50 เบิ่งหน้าข้อย ตุ่มนี่เด่นแฮงพี่น้อง อักเสบแล้วนะ แดงๆ รู้สึกเจ็บแล้ว ตอนนี้กินวิตามินหน้าใสนำเด้พี่น้อง มือก็เหี่ยวๆ พี่น้อง เป็นคนผิวแห้งเด่น เอาแบบฟรีสไตล์ ปองเอาแบบฟรีสไตล์ ปองบ่แม่นคนผิวขาวพี่น้อง เป็นคนผิวสีแทนสองสี แต่เป็นคนที่จริงจัง จริงจังกับชีวิต จริงจังและจริงใจ ชอบคนตรง ไม่ชอบคนโกหก ชีวิตคนเฮาเนาะพี่น้อง ต้องมีอุปสรรค อยู่ดีๆ อยู่ให้เป็น แม่นบ่พี่น้อง อยู่ดีๆ อยู่ให้เป็น บ่แม่นสิมาแต่วุ่นวายแต่กับคนอื่น แม่นบ่พี่น้อง ปองพูดถึงกับคนที่ชอบวุ่นวาย ต้องมองหาคุณค่าในตัวเอง แม่นบ่พี่น้อง ต้องเบิ่งคุณค่าเจ้าของก่อน ปองบ่เกลียดบ่โกรธไผพี่น้อง ปองบ่โกรธบ่เกลียด แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะเก็บมาคิดอิหยังเนาะพี่น้อง ไร้สาระ เป็นเรื่องที่ อันใดที่เราอภัยให้กันได้ เราก็อภัยแม่นบ่พี่น้อง แค่เราอภัยเป็นเพื่อนกัน จบแม่นบ่พี่น้อง บ่เห็นต้องมีหยังคิดมากมายเลย ถือว่าเป็น FC ติดตามกันเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ปองนะ ชื่อเล่นชื่อปอง แม่อีโพด <laughs> แม่อีโพด <laughs> แม่อีโพดพี่น้อง สาวโสดธรรมดาเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาที่มีหนุ่มๆตอมเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ เอ้า เป็นไปได้จั่งใด คนสาวโสดสิบ่มีผู้บ่าวผู้แพรวแม่นบ่พี่น้อง มันมีอยู่แล้วแหละ แต่ก็บ่แม่นคนใจง่ายเดะล่ะพี่น้อง เห็นจั่งซี้ก็ได้ เห็นอยู่ในแบบนี้ สถานแบบนี้ก็บ่แม่นคนใจง่ายเดะล่ะ แต่ก็สิทธิบุคคลที่คิดแม่นบ่พี่น้อง แล้วแต่คนคิด กาลเวลาพิสูจน์ใจคนแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็รู้จักเอง ว่าใครเป็นยังไง ใครเป็นแบบไหน พี่น้องเอ้ย ปองก็สิได้กลับไปอยู่บ้าน สิไปหาเฮ็ดงานออนไลน์ล่ะ จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกพี่น้อง ยังบ่ได้จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกพอเดือนอยู่ แต่ก็โทรไปบอกเตือน โทรไปบอกหมู่บอกลุงแล้วล่ะ ว่าสิกลับไปอยู่บ้าน แต่ก็รอให้เคลียร์ๆทางนี้ก่อน พุ้นละประมาณ อาจจะเป็นต้นเดือนมีนาหรือจั่งใดก็บ่รู้ ประมาณนี้ล่ะ อีกเดือนสองเดือนดอกพี่น้อง อยู่ไปก็บ่ไหวแล้วพี่น้อง ค่าเช่าบ้าน เราบ่มีรายได้เข้า ถ้าเราสิไปเฮ็ดงานออนไลน์แม่นบ่ เราไปเฮ็ดงานอยู่กับลูกเราดีกว่าแม่นบ่ เรายังได้อยู่กับลูกเราแม่นบ่พี่น้อง ได้อยู่ได้กินได้อยากนำลูกเราแม่นบ่ เพราะว่างานโรงงานเขาบ่ได้จ้างเราแล้ว เอ้ย งานโรงแรมเขาบ่ได้จ้างเราแล้ว เราสิอยู่ไปเพื่อหยังแม่นบ่พี่น้อง ถ้าสิเฮ็ดแต่งานออนไลน์ เราไปเฮ็ดอยู่บ้านเราก็ได้แม่นบ่ ได้อยู่กับลูกพร้อม โอเคนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้อง ถ้าสิเฮ็ดแต่งานออนไลน์ ไปเฮ็ดงานอยู่กับลูกดีกว่า อยู่บ้านดีกว่าแม่นบ่เจ้าว่า โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องราตรีภูมิชัยด้วยนะคะ ดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละ